ครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้บริหารนะครับหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับ ผมนายรุจิสรรค์ หวยลังนะครับชื่อเล่นชื่อรุจนะครับก็เป็นเยาวชนคนหนึ่งนะครับในจังหวัดน่านอยู่ที่บ้านลุงศูนย์นะครับอำเภอทุ่งช้างของเรานะครับก็อายุ 23 ปีนะครับหลังจากที่ตัวเองเนี่ยเรียนจบนะครับมาได้1 ปีนะครับก็ได้ อยากจะทำนะครับเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำแล้งนะครับน้ำไม่มีใช้ในชุมชนของตัวเองหมู่บ้านของตนเองนะครับก็เห็นปัญหาว่ามันแล้งติดต่อกันเนี่ย2 ปีนะครับแล้วก็หน่วยงานเทศบาลนะครับเขาก็ไปสูบน้ำจากน้ำน่านมาส่งมายังหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาแค่ปลายเหตุก็คิดว่าอยากทำยังไงเนี่ยนะครับให้มันเกิดความยั่งยืน ไม่ให้ หน่วยงานจะต้องมาทุ่มงบประมาณที่แก้ปัญหาเฉพาะปลายเหตุนะครับก็ในหัวตอนนั้นนะครับก็มีว่าอยากทำฝายอย่างเดียวเลยนะครับก็โชคดีนะครับได้มีชมรมคนรักในน้ำป่าน่านนะครับได้มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับในการ ที่จะเริ่มนะครับในการฟื้นฟูแหล่งน้ำนะครับของ ชุมชนบ้านศูนย์นะครับแล้วก็ ทางผอ.ดีนะครับแล้วก็อาจารย์ป้อมนะครับได้มาให้ความรู้เป็นพี่เลี้ยงในการทำฝายแกนดินซีเมนต์นะครับตอนนี้น้ำล้นท่วมฝายนะครับชาวบ้านต่างตื่นเต้นนะครับเห็นน้ำนะฮะว่าเนี่ยเขา มี แรงบันดาลใจที่จะทำต่อในตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ส่วนเงินสนับสนุนนะครับก็ได้รับการสนับสนุน งบประมาณจากบริษัทไพบูลย์โปรดักต์นะครับ ซึ่งเราได้จัดทำโครงการแก้ไขปัญหาวิกฤตภัยแล้งน้ำป่าไหลหลากสู่การบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนแบบมีส่วนร่วมนะครับในพื้นที่ลุ่มน้ำสูงของเรานะครับโดยได้เริ่มทำฝายแกนิซีเมนต์2 ฝายนะครับก็นับว่าเป็นการที่เราได้ริเริ่มนะครับได้ทำนะครับเป็นก้าวที่ดีเลยนะครับในส่วนจากนั้นก่อนหน้านั้นก็ยังมีการทำฝายชะลอน้ำนะครับตามลำห้วยสาขาต่างๆแล้วก็ทำธนาคารน้ำ ใต้ดินระบบปิดนะครับในส่วนของผมนะครับคิดว่าการที่เราเนี่ย จะมามุ่งทำแต่ฝายอย่างเดียวไม่ได้อย่างเรื่องป่าเรื่องน้ำใต้ดินเราก็ต้องทำให้ครอบคลุมทุกๆอย่างเลยนะครับ โดย บ้านทุ่งสุนนะครับวันนี้ผมก็มากับท่านผู้ใหญ่บ้านทุ่งสุนนะครับผู้ใหญ่ณรงค์แกก็มุ่งมั่นนะครับที่จะทำเพื่อชุมชนนะครับนำชาวบ้านเนี่ยนะครับมาร่วมคิดร่วมทำกันนะครับตอนนี้ก็ยังวางแผนนะครับที่จะทำในช่วง ของ หน้าฝนต่อไปอาจจะเป็นป่าเปียกหรือปลูกป่าอะไรต่อไปนะครับขอบคุณครับ